เพราะน่าเชื่อว่าประเทศไทยเมืองไทยจะสร้างถนนเข้าป่าเอ้าเข้าสวนเป็นอยังนี้เดีคือบ่เสื้ออ้าวคือบอดูถูกประเทศไทยแท้โอ้พูดว่าบ่ได้มาเห็นกับตาแต่ตอนนี้เขามาเห็นกับตาแล้วโอ้โหเห็นแล้วอึ้งเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือถนนคอนกรีตนะพ่อแดงมาหาเห็ดได้เนี่ยมาเบิ่งความหนาของถนนจะมาเบิ่งเนี่ยหนาของถนนแมนจะเคยเห็นบ่ล่ะไม่จะสีหากบบ่ได้เนี่ยว่าอันนี้บ่ได้เห็นในตอนที่โมพูดว่าเขาจะเอาดินมากบเอาดินมากรบใส่ไปเบิ่งดูนะ โอ้ีหยังเิเนี่ยคือว่ายุดเด้โอ้โหยุดยุดอีหยังยุดสร้างเหรอก็ยุดซสร้างไงาะว่าข้างหน้าเป็นแย่ไงโเห็นได้ยังไอ้บอยเห็นได้ยังเห็นได้ยังอ่ะทำไมต้องเรียกให้บอยมาดูเอาก็ให้บอยดูไงทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยเพื่อเพื่ออะไรฮะเพื่ออะไรอยากให้บอยดูผัวไอ้บอยชอบโชว์ไงชอบโชว์ชอบโชว์แล้วมาเจอของจริงวันนี้เป็นไงบอยเป็นไงอ่ะทางเข้าหมู่บ้านนี่ทางเข้าหมู่บ้านพี่น้องครับจากถนนหมายเลขสองสี่บ่าวกับบ่าวทองมาเห็นเนี่ย โอ้โห,โหท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมหฮมนี่เขมรบอยดูเอาเนี่ยดูเอาเขมรบอยฝากคลิปนี้ไปให้เขมเรบอยนะครับนี่คือถนนต่างจังหวัดไทยนะฮะห่างจากกรุงเทพ260กิโเมตรเลยนะนี่คอนกรีย่ังดีเห็นไหมนี่มีนี่นี่เบ่งเอาเน,นี่นี่นี่มาดูนี่เขมรบอยเนี่ยมีหลักกิโล้วยนะนี่อันนี้คือหลักกิโลหลักกิโลหรือว่าหลักหลักกิโลนีะนะ่เหละเขาเตือนนะ,ะมานี้มา้านี่นี่คือ หยุดนะฮะก่อนที่จะออกไปถนนนะครับนี่คือป้ายบอกเตือนมาดูนี่นี่คืออบจนครราชสีมาเป็นโครงการสร้างนะฮะเข้าไปในป่าวัดป่านะฮะท่านผู้ชมครับนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมบ่าวทองบ่าวทองเห็นไหมเอาฝากให้บ่าวทองหน่อยให้บ่าวทองพี่เซ็นให้หน่อยบ่าวทองเป็นยังไงบ่าวทองเป็นยังไงเห็นมาเอ็นไรถนนถนน่างจังหวัดของเมืองไทยทางเข้ามูบานี่เห็นบอเห็นบ่นี่ โอ้โหคอนกี้ยังดีเลยนี่โโอ้หได้อีียังน่เสารักอีกอีหยังนี่อีหยังนี่ทาสีนี่เขียนหนังสืออีตั้งหากอ้าทุเขียนหนังสือว่ายุดเด้โอ้โหยุดยุดอีหยังยุดสร้างเขาจะยุดซะซ่าไงเพราะว่าข้างหน้าขึ้นแกล้งไงทุเห็นได้ยังไอ้บอยเห็นได้ยังเห็นได้ยังอ่ะทำไมต้องเรียกให้บอยมาดูเอ้าก็ให้บอยดูไงทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยเพื่อเพื่ออะไรฮะเพื่ออะไรอยากให้บอยดู วายบอยชอบโชว์ไงชอบโชว์ชอบโชว์แล้วมาเจอของจริงวันนี้เป็นไงบอยเป็นไงอ่ะนี่ทางเข้าหมู่บ้านพี่น้องครับจากถนนหมายเลขสองสี่บ่าวกับบ่าวทองมาเห็นเนี่ยเห็นทางเข้าหมู่บ้านมานี่บ่าวทองมาหนี้พาใอยไปเบิ่งเน่เนี่ยอีหยังเนี่ยอีหยังเนี่ยโอ้โหหยุดโอ้โหนี่หยุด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 อันนี้ก็มีนี่อยู่พื้นถนนเลยหอยอดอ หยุดนะครับพี่น้องครับเบาเราแปลกใจแล้วก็สงสัยนะครับเดี๋ยวจะเดินเข้าไปข้างในว่าจะตื่นเต้นขนาดใดเบาทเองพร้อมหรือยังพร้อมแล้วไปไปอ่าเบาเราต้องไปพี่สูตรเบาเรานี่ไปเบื้อยู่ข้างในว่ามันเป็นจอย่านี่เป็นตันหงอนตามงามแดีวก็มีอ่านี่อ่าเส้นจราจรนะ บอยมีไหมเหมือนประเทศไทยครับบอยเนี่ยนี่คือของจริงนะฮยมาดูเอาตามมาดูนะครับว่าถนนประเทศไทยเนี่ยคอนกรีตขนาดนี้นี่ยนี่คือต่างจังหวัดเมืองไทยนะครับพป่น้องครับนี่คือทุ่งนาทุ่งหน้านะครับบอยเนี่ยข้าวกำลังออกลวงนะฮะและเข้าไปด้านในเนะเป็นคอนกรีตยาวบบาทองป้ไปข้างในโอ้โหพป่น้องเอ้ยนะฮะเห็นบอเห็นบอเนี่ย นี่นะครับมาดูเนี่ยความหนาความหนาของถนนนะครับโอ้ยังมีลึกลงไปอีกนะฮะตามมาตรฐานอาบาตอน,นี่สิบห้าเซนนะฮะแต่ว่ามีลึกลงไปอีกนะครับปาสาธุคนเกลยียดยางดีพี่น้องเอ้ยนะฮะความหนาก็มีฮะาาไม่มาเดียมาหาเห็ดเด้เนี่ยมาเบิ่งความหนาของถนนจะมาเบิ่งเนี่ยหนาของถนนแมนจะเคยเห็นบ่ล่ะไม่จะสีหากบ,บบ่เลยเนี่ย ผู paid, ้ว่าอันนี้บ <t currently> ู <Yeah>, like <t <websites> <t ้ทีเห็นในท่านผู้ชมผู้ว่าเขาจะเอาดินมากบเอาดินมากรบใส่ไปเบิังดูนะโอ้โหอีหยังเลยเนี่ยเจ้สงสัยอีหยังเลเนี่ยว่าลาดยางยางบัวพอมันเจอคอนกรีตแต่แห้งหน่ายแห้งนักแห้งหน่ายแห้งนักโอ้โหยางหนายางอลังการเลยท่านผู้ชมเโอ้โหว่าวลาดเป็นสงสัยเนี่ยทานนนเข้าหมู่บ้านของเมืองไทยท่านผู้ชมโอ้โหฟังอยู่บนหน้าท้องทีู่่เชีวบ้านจะบ่มีที่ เขาบเป็นเมืองบ้านรดิ oh. ตอนนี้เขาอ,อยู่กรุงเทพมาหนาคนครได้อยู่เมืองไทยดิบมเมนกรุงเทพเนี่ยอันนี้อยู่เอาเขากรุงเทพภาคอีสานไงแบบนั้นมาจากพี่น้องเอ้ยอย่าไปอย่าไ,ไปว่าบ่าวท้องเล้วบ่าวท้องแล้วเป็นเมืองหลวงทางภาคอีสานว่าทันก็เปล่นตัวคนเเม,มืองหลวงทางภาคอีสานตัวต้องถามคนไทยดิเมนโมเมนเพราะว่ามันมันใหญ่ดิจังหวัดใหญ่จะบ่อเคยมาบหรื่จะบ่อเคยมากังเสื่อบ่ากับไปหลายรอบหลายที่แต่ว่ามายามใดก็ เจ้าเบิ้งนี่นะคอนกรีตนี่บอท้องอนี่คอนกรีตคอนกรีตท่านผู้ชมเอ้ยวอล<น>ไปวอมากอ่วนมาให้เอ็นคอนกรีตถนนคอนกรีตลาดยางเหาก็มาแล้วเหาก็เห็นแล้วอันนี้ก็ถนนคอนกรีตที่ยังใหม่ๆมาท่านผู้ชมเอ oh. ้ยปูดโอ้ยาวเหยียดจนสุดสายตาท่านผู้ชมคนต้องหางเป็นมีแต่สวนบอท้องเราพิเศษเนะี่ยบอทออ้องคอนจีภาพจะไปแห้งไหนเด้อไปไป<ะ>อยากไปอยู่ ไปพี่น้องสิาพาอบอกตองไปทางไหนไปเบิง้บงทางไหนมาเป็นยังไงกันเนาะไม่เลองเบิง้งไปโอ้ oh, พี่น้องเลยเนะี่ยอยากเห็นถนนทางไหนต้องติดตามต้องลองเบิ้งต้องไปว่าจะขนาดไหนนะฮะว่าจะขึ้นวิรดแรน<ะ>ลนด์มาท่องเว้นรดแลนดเนี่ยขอเจ้าน่าจะเพราะว่ามือนี่เป็นวันหยุดไงโอ้เพ oh, ิ่งสร้างไปยังสร้างใหม่รดแลนดเนี่ยเขาเจ้าหยุดไงวันหยุดวันพักผ่อนโอ้โหคออมมเนต์บยสิำว่าลือว,าอวา่าเจ้าสร้าง มันบมมีแนวเ็ดแต่สร้างไม่จังสร้างถนนถิ่มจากโอ้สร้างอะไรเพื่ออีหยังวะเออคือไม่รถแลนเนาะนโอ้เอาขับเปนบอยเบิรงนก่อด้อยนะครับว่าขนาดไหนนี่คือประเทศไทยลาดยางเนาะคุ้มพออันนี้คอนกรีตอีลีได้แต่ว่าสร้างถนนคอนกรีตไว้แต่ว่าบมมีคนวิ่งคนเดินคนแนลนรถสงสัยเป็นวะเอ,อ้เอาถามคนไทยเลยเป็นองเางไรนะฮะไปบ่ต้องไปงงไป ก่อนอื่นเราจะเลี้ยวเข้าไปจากถนนหมายเลข24นะท่านผู้ชมครับห่างจากโชคชัย9กิโลเมตรปากทงไัย9กิโลเมตรอ่าบ่อท้อแต่ว่าตอนนี้ทีงไหนบ่อท้อปากท้อหอยทงสัยสรงไทรยังว่าถนนคอนกรีตนี่เออว่าก็เจ้าเฮ็ดถนนคอนกรีตแต่ว่าบ่มีรถวิ่งบ่มีคนเดินเอาแล้วก็เจ้าเฮ็ดเพื่ออย่างว่านี่ยโอ้อันนี้น่าสงสัยคือบ่อท้อว่าเนี่ยพี่น้องเลยนะ บางตีถนนคอนกรีตยางดียางน้ำและนิทานประจบไปแต่ว่าผมเห็นรถพ่อคันเห็นรถพ่อคันเอออยากคู่ืดกันมาข้างในเป็นอีหยังเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันไานี่เห็นว่าเพิร์จะมีเส้นขาวๆผ่องที่ปอดเออนี่เพื่ออีหยังจะขูดบ่ก็ยังหวานไอามคนไทยกันแล้วกันเนาะเพิ่์ลมีความรู้นะถนนคอนกรีต ตองข้างทางท่านผู้ชมเลยก็จิมีอ่านาน้ำเลยก็จิมีสวนอ้อยน้ำไร่อ้อยบ่อท้องมันเป็นสวนนี่เป็นไร่เลยเนี่ยเป็นไร่เหรอมีเสาไฟฟ้าด้วยเออโอ้โหพี่น้องเอ้ถนนคอนกรีตอย่างเาี่ยวเลยทําคอนกรีตรูกวะเขาจาที่ถนนคอนกรีตเข้าไปสวนอยู่ป่ะป้านั่นเพี่น้่ง โอ้ก็เห็นในสวนนี่แหละสวนข้าวโพดสวนมันสับปะรังป้าจะมีนะดูพี่น้องเลยนะคาร์บินบอยเอาดูเอาเด้อนี่ของแท้นี่นี่โอโตัวขนาดนี่เลยบ่โอ้โหแท้ของจริงเด้ดดีโมเมนต์เอไอเด้อจะแท้บอยมันเห็นโอ้โหมีแต่สวนโอ้โหที่คอนกรีตไปสวนปาพี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิ้งเอา เนี่ยคอมเมนต์บอยอยู่ไหนคอมเมนต์บอยอยู่ไหนมาดูเอาเ okay. ด้อ chips. นี่คือประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์เออเอาซุดแล้วบอท่องซุดแล้วอ๋อเพื่นมาซุดอยู่ตรงนี้พี่น้องเอ๋ยเนี่ยอ๋ออะเดี๋ยวบ่าวผมจะร้องไปเบิ่งก่อนมาเพื่อนจะมีป่าย์คุ้มกัรบอกผมเนี่ยอ้อุดแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะข้างหน้าก็จะเป็นนาดิ้เป็นนาดิ้พี่น้องเอ๋ยโอ้แต่ว่าไอ้ถนนถนนจังซี่กับฮาเบิ่งยากกันดิอยู่ประเทศไทยตรอยู่เบิ่งก็ได้ จากจุดที่เรามาก็ท่านผู้ชมครับนี่เนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเพื่นทานี่พี่น้องครับนี่เป็นโครงการนะครับแล้วก็จะมีงบประมาณนะฮะวงเงินสร้างนะครับนี่ครับมาเบิงพี่น้องมาเบิงนี่มีแต่สวนนะฮะมีแต่สวนแลละก็มีแต่แต่ไร่เนี่ยเป็นไร่ข้าวโพดนะครับนี่คือจุดชิ้นสุดของถนนคอนกรีตที่บ่าวโบมากับบ่าวทองนะครับ อ่าพี่น้องเอ้ยประเทศไทยทําขนาดนี้แลยบอเนี่ยทาทางเข้าป่าทําทางเข้าสวนทําทางเข้าไร่ไนะครับนี่ครับพี่น้องครับโอ้โหป่าทัวโอ้โอ้เห็นแล้วบอพี่น้องเห็นแล้วบอชัดเจนบอบอยขมินเห็นเอาเบิงเอาวันนี้คือทางเข้าป่าเข้าไร่สวนของประเทศไทย นี่คือต่างจังหวัดของประเทศไทยเห็นหรือยังเห็นหรือย<ๆ>ังนี่คือของจริงนี่คือของแท้หนุ่มลาวได้เห็นถึงกับตกใจและแปลกใจว่าประเทศไทยทําขนาดนี้โอ้ห oh, นะี่ะนี่เลยเราจะไปข้างหน้ากันนะจะออกไปถนนใหญ่นะโชว์ให้เห็นว่านี่คือประเทศไทยท่านผู้ชมครับจากที่เราเห็นคือเป็นทางเข้าสวนนะฮะเข้าป่านะครับวันนี้เราจะ เดินทางออกไปข้างนอกเลยฮะท่านผู้ชมครับให้เห็นกับตาเลยครับป้าไปบอซ่องไปเห็นเลยก็อึ้งเลยนา่าเชื่อว่าอีกแล้วบ่น่าเชื่อว่าประเทศไทยเมืองไทยจะสร้างถนนเข้าป่าเอาเข้าสวนเป็นยังจะคือบ่เชื่อเอาคือบอกดูถูกประเทศไทยแท้โอ้พวกบบ่ได้มาเห็นกับตาแต่ตอนนี้ก็มาเห็นกับตาแล้วอ้อเห็นแล้วอึ้งเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือถนนคอนกรีตนะบอซ่องนะเป็นงบประมาณของอบจนครราชสีมา ระยะทางเกือบกิโลเมตรนะฮะ900กว่าเมตรนะฮะเกือบกิโลเมตรงบประมาณ2ล้านกว่าบาทตะบอทอง2ล้าน900นี่แหละนี่แหละคืองบประมาณของภาษีประชาชนเจ้เบิงเนี่ยสร้างเข้ามาในสวนของจริงลยน้ำบาทองของจริงของแท้เลยได้ดนิโอ้โหอยากให้คอมเมนต์บอยมาดูนะครับว่านี่มีเหมือนประเทศไทยไหมเราไม่เห็นนะครับว่ามีรถวิ่งสงสัยไหมครับว่าประเทศไทยทำขนาดนี้ ทาเพื่อประชาชนขนาดนี้ยบาทองเบิ้งป้าทุวไม่มีรถสักคันเลยไม่มีรถสักคันวิ่งมีรถเฮาเลยวิ่งไม่แต่รถเฮาเนี่ยคือผ่านไปผ่านมาตกใจไปแล้วครับมาตรฐานของถนนอบตคอนกรีต15เซนเห็นบ่เนี่ยมีเสาไฟด้วยเบาทองอ่าอ่าเห็นไหมออกมาเชื่อมต่อกับถนนหมายเลข24ด้านซ้ายมุ่งหน้าไปทางปักธงชัยด้านขวามุ่งหน้าไปทางสีคิ้วอ่าเข้าไปกรุงเทพกว่าทมด้านซ้ายจะไปบริษัหน้องกีอ่าไปทางอุบลราชธานีโอ้นี่จะเบิ่งใน่บาทอง มีป้ายบอกชัดเจนนะห้ามเกิน50าสิบนี่ฮะนี่นี่คนระวัง30เป็นไหมปักธงไทยสูงเนินนี่นี่สูงเนินนี่มาดูป้ายเห็นไหมนี่งบประมาณเห็นไหมบอทองเห็นไหมเขียนหนังสือบนทบนถนนอีกยศเห็นไหมนี่ยศเห็นไหมนี่สองล้านเก้าแสนแปดหมื่นบาททองสองล้านเก้าแสนแปดหมื่นงบเห็นไหมนี่ เอาท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องราวและการเดินทางของบ่าวก,กับบาททองเนี่ยสำหรับท่านใดท,ที่ชื่นชอบในการนำเสนอของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะสนับสนุนพวกเราด้วยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ